ว้าว เป็นไงครับ งานนะพี่น้อง ว้าว มา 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 เอาแล้ว นี่เอาแล้ว ครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ก็มาพบปะกับผมแล้ว ชุมแพแชนแนลพี่น้อง มื้อนี้พากันมาหว่านแหพี่น้อง นี่นะครับ หว่านแหทะเล หาปลาหากุ้งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตามไปเบิ่งพี่น้องนะว่าสิได้บ่ครับ ย่างนำเซียนแหครับ หม่องนี้หินหลายครับพี่น้อง โอ้ หว่านบ่ได้ แหติดคักอีหลีนี่ หาหม่องเป็นแปดจักหน่อยก่อน น้ำกำลังขึ้นครับ ก็ค่อยย่างหว่านไปเรื่อย หากุ้งหาปลา โอ้โห เซียนแหเรา เซียนจอด เซียนจอด เซียนจอดยังโสดนะครับ ขอแตกๆ งามๆ หน่อยเด้อ ให้พี่น้องเพิ่นได้ว่าให้เบิ่งแง่ว่ากันนะ
ไม่ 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 เดี๋ยวพี่โจ้ ไอเดี๋ยวพี่โจ้แกล้งน้อง
อื้อหือ อะไร
เจ้าของโรงแรม
พอเราเป็นผู้ดูแล แต่มันก็ยังถือปลาหมึกแน่นอน เอามาไปกินข้าว มีหมานนะครับพี่น้องเอ้ย มีหมานนะครับพี่น้องเอ้ย มีหมานนะครับพี่น้อง มาจากไหนพี่น้อง มีหมานนะพี่น้องเอ้ย ว้าว เป็นไงครับ หมานนะพี่น้อง ว้าว มา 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 เอาแล้ว นี่เอาแล้ว ปลากระบอกยังไม่ได้นะครับพี่ ครับ เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวผมบอกครับ ครับ
เปลี่ยน
ครับ ปด ปด พระเจ้าจะเพียดเหยื่อตัวปลาดอก ที่ปลากระบอก ไอ้ปลากระพงมา ครับ โอ้
ครับผมมัน ต้องเยี่ยมมาก
โอ้ ก็ถือฝูงงี้มังหันนี่ สิได้หลายตัวกันนี่อยู่
เยี่ยมผัดมาลงหันครับ
สุดยอด สุดยอดพี่น้อง เอา ยกแหใส่ ยกใส่
เดี๋ยวผมยกแหขึ้น
อุ้ย ปลาว่ายน้ำได้ ปลาว่ายน้ำได้นะครับ ปลาว่ายน้ำได้นะครับ
ปลานี่มันกินบ่
ฮะ
ปลานี่มันกินบ่ ลงหมดเลย
ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ถ่ายน้ำขึ้นเต็มที่แล้วกันครับ สิทำการหว่านกุ้งพี่น้องมาที่กับปลาหมึกฮะ เพราะว่าน้ำมันก็ค่อยดันขึ้นมาพี่น้อง ให้ผมถ่ายจะเข้ากัน
ปลาเขาย่าง
<laughs> เอาไปเอามาได้หอยมาย่างพี่น้องมาที่นี่ ครับ โอ้ ปลาหมึกมาอีกแล้วพี่น้อง ปลาหมึกครับ โอ้ น้ำกำลังขึ้น ปลากำลังเข้าครับ
ถ่ายลงเฟซเลย
เอา โซ่ปลาหมึกเนี่ย โซ่ปลาหมึกเนี่ย
เอาส่งปลาหมึก ปลาหมึก
เออ ปลาหมึก
มันกัดบ่
ปลาหมึกสดๆนะครับนี่เด้อ นี่ เอาพี่น้องเบิ่งครับ
ใส่หมดเลยเนาะ
ครับ
เอาทำอะไร
นี่หอยมาย่างพร้อมมาที่นี่
ฟังออกสิเจ้า
เออ สุดยอดพี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอด ปลาหมึกครับ ปลาหมึก ปลาหมึก เฮ้ย มาฮอด มาฮอด เอาไหม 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 เออ เข้าแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> ปลาหมึกมาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับ ว้าว น้ำกำลังขึ้น ปลาก็กำลังเข้าพี่น้องเอ้ย <laughs> มาอีกตัวแล้วพี่น้อง <laughs> ปลาหมึกเขาคักก็ตอนนี้ฮะ เอาไปครับแก้ม ปลาหมึกสดๆพี่น้อง ได้ขึ้นมาก็ทำการจิ้มเลยครับ มาเอ้ย แซ่บวะ แซ่บวะ
หนุบหนับ
นะ เออ หนุบหนับ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ไม่แล้วพี่น้อง ไม่อีกแล้ว เอาไหมครับ เอาไหม เดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อน ปาดพี่น้อง มาตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้ย บอกอย่างเงี้ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าผมปล่อยเบิ่ง โอ้ย พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่ง นี่ครับ อุ้ย นี่พี่น้องมาที่นี่ ปลาหมึกกำลังเขาพี่น้อง โอ้ สุดยอดนะครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวพี่น้อง ได้ปลาหมึกขึ้นมาสดๆเลยครับ เบิ่ง ยังไม่เป็นนะครับ เบิ่งนี่ครับ เออ ทำการแล่กินดิบๆเลยพี่น้อง
โกนอตเนี่ย โกนอต
โกนอต โกนอตครับ โกนอตมื้อนี้ โกนอตมาร่วมสมทบทีมครับ
เอาดอก
อันนี้หาแล้วก็เอามือทำเป็นเมนูนะพี่น้อง
ครับ นี่ครับ
ชุมแพแชนแนลจัดเต็มที่ครับมื้อนี้
เบิ่ง เดี๋ยวผม
นี่ปลาพี่น้อง
อุ้ย
ปลาปูครับผม
โอ้ย พี่ตู้
เมนูเฮา
พี่น้อง เอาตรงที่
อุ้ย นี่น้ำจิ้มสุดยอดครับ น้ำจิ้ม จัด จัด จัด
ไทยชนะ ไทยชนะ
เออ เอาเลย เอาเลย เอาเลย
เห็นไหม เห็นไหม บัตรที่ด้วย
โอ้ย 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 น้ำลายไหลเด้อ เอากันนะ เอาอีกนะ
หวาน นั่งหัว
เจ็บไหม
เอาแบบยังไงครับ แบบยังไง
ได้ กุ้งน้องเสร็จ ปูน้องเสร็จแล้ว
ทานเฮาเวิร์ดเอามาใส่ใหม่นะ โอ้ สุดยอดพี่น้อง ปลาหมึกกำลังเข้าครับ ได้มาเรื่อยๆครับตอนนี้
โอ้โห นี่ครับ
แซ่บๆ
นี่ครับ โอ้
โอ้ยเนาะ เอา
ติดมือเลยครับ เป็นนะ
เอาไหมตู้ ตัดตู้ ตัด
มีดเนี่ย
มีด มีด มีดเนี่ย ดีดมาตู้มาเลย
เอาไหนออกเนี่ย
เอามันนี่สิเฮ็ดได้
เอาไปล้างน้ำซะก่อนกันก่อน ล้างเลย
ประมาณ 3 ทุ่ม เออพ่อ เดี๋ยวจะ 3 ทุ่มก็ต้องกลับบ้านแล้วนี่ พ่อกลับเดินกลับตอนกี่โมงแล้วพ่อ
เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับ
นะครับ จะโชว์ให้ดูคำใหญ่ๆ คำโตๆครับ
นี่คือกระดองมันครับ เอากระดองออก
ก็มือกัดเลย กัดเจ็บตัว
พ่อเปลี่ยนรหัสแล้วใช่ไหม
ขอคำโตๆครับ ขอคำโตๆ
ขอคำโตๆ เออ อุ้ย นี่สุดยอดพี่น้อง อำลำขนาดครับ อำลำขนาด ขอเน้นๆกันนะ อุ้ย แซ่บครับ โอ้โห
กินเป็นอยู่
พี่น้องต้องใส่นะครับนี่ แฝดนะครับ แฝดนะ แฝดนะ หน้าก็ยังกันนะเสือ นี่ เอ้ย แซ่บคักขนาด นี่ โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ได้บรรยากาศดีเด้ครับ ลมพัดดีคักดีนี่
ริมเลบ้านเราครับผม ริมเลพังงาครับผม ริมเลบ้านเรา
ถ่ายไปนำกินไปนำพี่น้องเอ้ย อาจสิบ่สมบูรณ์แบบนี้ครับ
ต้องกินไหนนะ ก็อยู่ร้านแม่